มึงอยากได้อะไรโชว์กูเอาเลย
พี่จะคืนเอาเลยนะ
เอาที่นี่
มีพอพี่เอาตรงนี้
นี่มันเหลือ60เนี่ยนับ
อะไรนะ
ไม่ถึง100
เออว่ะน้อยว่ะ
เอาธรรมดาครับ4 นิ้ว
ไม่ใช่เวอร์ชันธรรมศาสตร์
เฮ้ยไม่ให้ 1,500ให้ 1,500ให้ 1,500 ให้ 1,500นะ ปั๊บเข้าใจความรู้สึกเข้าใจครับเข้าใจความรู้สึก เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ 3,000 3,000 3,000 3,000แน่ใจว่า 3,000 เฮ้ยรุ่นพี่เขาต้องการส่วนลด 3,000 บาทเต้นไม่ได้โอ้เลยนะ
หน้ามันไร้อารมณ์มาก
อ้าว
เอาอย่างเอาอย่าง
3,000
เอาอย่าง
เอาเลย
ตัวช่วยอะไรคะ เฮ้ยตัวช่วยพี่ให้แค่ 2,000 นะ
เอาขวดน้ำมา
อัดวิดีโอแบ็คเมย์เลย
เอารางวัลอะไร
เอา
ขอ 3,000 เนี่ยถ้าไม่มันอ่ะติดลบอีกด้วย
เออถ้าไม่มาติดลบด้วย
ไม่พร้อมออกไปมาพร้อมแล้ว
เอาพันเอา 2,000 3,000หรือพันเดียว
เลเวลไหน
ถ้าไม่ได้ติดลบนะ
เรียกไม่ยาก
เอา 1,500 ก่อน 1,500 ก่อนเดี๋ยวเพิ่มให้ 1,500
เฮ้ยมาตรฐาน
2,000 2,000
นับหนึ่ง
3 4
ให้ 2,000 แต่ทั้งหมดที่เต้นเมื่อกี้เรียกพี่ฐานออกมาเต้นด้วย พี่จะให้ฐานละ 1,000 พี่ฐานพี่ไม่ใช่พี่ฐานพี่คุณนายอ่ะ
ตามกลุ่มมาพี่ไปตามกลุ่มมา
ไปบังคับให้มันพี่ให้พัน
ไปพี่ไปลากมาลากมา
แจกของรางวัล อ่ะกลุ่มนี้จะเต้นขอคะแนนคืนไหมเนี่ย
สาม
เงียบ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  น้องคะมันสั้นไปค่ะ ตัวช่วยนี้มันสั้นไปค่ะ
อ่า
เอาสักทีเด็กเว้ยคนนี้สัก
เอาสักทีเดี๋ยวร้องนะ
ทีละ
ร้องสิครับ
เอากองมาข้างในดีกว่ามั้ง
น้องบดี้เหรอ
เช็ดหน่อยพี่เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
หยุดน้องน้องน้องเดี๋ยวพี่จะบอกอย่างหนึ่งเพื่อนพี่มันชอบผู้ชายว่ะ
พี่เล็กพี่เล็กพี่ต้องเพิ่มคะแนนค่าคลิปด้วยนะเนี่ยมีคลิปด้วยอ่ะ
เฮ้ยมึงเอาลง YouTube ปะวะ
เราต้องให้คะแนนพิเศษนะเนี่ย
อ้าวพร้อม
เอาเขาบอกเคลียร์พื้นที่ค่ะ
อ้าวไอ้รุ่นพี่อยู่ไหนรุ่นพี่อยู่ไหน
ไม่เขาขอโชว์เขาเองก่อน
3 4ลุย
เอามึงอย่ากลัวมึงอย่ากลัว ไฮจีลี่ไฮจีลี่พร้อม3 4เอ้าไฮจีลี่ไฮจีลี่
ตายได้ ยังไม่หมดอีกเหรอ
เอากองเข้ามาข้างในดีกว่ามั้ง
มี5,000ให้5,000เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคนนั้นอะโดนต่อยหรือโดนปูหนีวะ
คนกลางแบบหน้า พร้อมยังคะ
พร้อม น้องครับที่มหาลัยเขาไม่ได้ทำใช่ไหม โอเคพี่ขอโทษ
ค่ะพร้อม
เมียงู เมียงูพร้อม3 4เอ้ามาเดียวดูพานอะไรไม่เกินเมียงู
เอา
อะไรไม่เกิน
ตบมือตบมือ ตบมือตบมือเลยครับ จบละ
ไปยาก
นะ